สบายดีเด้อจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเด้อจ้า จ้า คลิปนี้สาวพิมปากเซกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นกะเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะ กะอยู่ใกล้กันกับสาวพิมเนาะ เพิ่นกะปูกเฮือนใกล้กับฮิมเซเนาะ เพิ่นกะอยู่กับลูกสาวเนาะ ลูกสาวเพิ่นกะอายุหลายแล้วเนาะจ้า เพิ่นกะหาเลี้ยงกันเนาะ สาวพิมเองกะมีหยังกะมาแบ่งปันให้แม่เฒ่าตลอดเนาะ มื้อนี้สาวพิมเองกะนำปอดหมูมาฝากแม่เฒ่าเนาะ พิมเองกะบ่ค่อยมีคือกันเนาะ พิมกะได้มีแนวกินหรือว่าแนวใดเนาะ พิมกะแบ่งมาให้เพิ่นตลอดเนาะ ถึงสิบ่หลวงบ่หลาย ถึงสิของบ่มีราคมราคาเนาะ แต่พิมเองกะอยากมาแบ่งปันน้ำใจซอยแม่เฒ่าเนาะ กะถ้าหากไผอยากมีน้ำใจเนาะ ช่วยเหลือเพิ่น กะติดต่อหาสาวพิมได้เด้อ เดี๋ยวสาวพิมปากเซกะสิขึ้นเฟซบุ๊กของสาวพิมเองเนาะ ทักหาสาวพิมได้เนาะ เข้ามาเป็นเพื่อนสาวพิมได้เนาะ พิมเองกะบ่แม่นว่าอยากเฮ็ดคลิป อยากได้เงินได้คำแนวใดเนาะ แต่พิมเองกะเห็นแล้วกะอีตนสงสารเนาะ กะถ้าหากมีพ่อแม่คนใดที่มีน้ำใจ อยากช่วยเหลือ อยากแบ่งปันมาม่า หรือเป็นยา เป็นเสื้อผ้าผ้าห่มเนาะ กะติดต่อหาสาวพิมได้เนาะ มา หรือว่าอยากโทรวิดีโอคอลเว้ากับเพิ่นแนวใด กะมาเบิ่งสภาพตัวจริงเพิ่นเนาะ เปิดกล้องเบิ่งเพิ่นก็ได้เนาะ นี่ก็คือเพิ่นปลูกเฮือนอยู่กับฮิมเซเลยเนาะ แต่เพิ่นสิไกลกว่าเฮือนสาวพิมเนาะ เฮือนสาวพิมกะสิไกลกว่าเนาะ ไกลกว่าน้ำเซเนาะจ้ะ
เอาแม่เฒ่า เอาปอดหมูมาให้
เออ
เอาจะกะให้พ่อ
สาธุลูกเอ้ย เจ้ามั่นเจ้ายืนเด้อหลานเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้อย่าสิมีหลานเอ้ย จะอยู่ทนชาติค่อย อยู่ทนชาติผู้ทุกข์ผู้ยาก สาธุหลานเอ้ย
เด้อ แม่เฒ่าเพิ่นกะอยู่กับลูกเนาะ ลูกเพิ่นกะบ่อยู่เฮือนอยู่ซานเด้อ ไผอยาก
นอนก็บ่เป็น
บ่เป็นตาเอาดอก คันว่าไผอยากซอยเหลือเพิ่นเนาะ เพิ่นกะอยู่จังซี่แหละ ยามฝนตกกะฮั่ว
ฮั่วเบิดนี่แหละ
เออ บางเทื่อกะบ่มีฮอดแนวกินข้าวกินน้ำ
ไปตามชาตินี่แหละ ซ้ำหมดอายุสังขาร
ไผอยากมีน้ำใจช่วยเหลือเพิ่น เท่าใดกะบ่ว่า เป็นเงินพอได้ซื้อยา แล้วเป็นหมี่เป็นหยังพอได้เพิ่นกิน ในเฮือนครัวเพิ่น
เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศเนาะที่สาวพิมนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะก่อนอื่นสาวพิมเองก็ขอขอบใจขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิป แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจสาวพิมปากเซเนาะ ตอนนี้ช่องสาวพิมปากเซเนาะมีปัญหาเด้อ สาวพิมสิออกมาเฮ็ดคลิปแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้นำกันเนาะ ตอนนี้สาวพิมก็ยังเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ แต่ก็บ่ค่อยได้ลงทุกมื้อแนวใดเนาะจ้า ก็ไปรับชมบรรยากาศของยายต่อเนาะ ก็ขอขอบใจขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า
ผู้ทุกข์ผู้ยาก ขาดเขินแรงงาน
แม่น เพิ่นก็ขาดก็เขินนะ เพิ่นอยู่จังซี่แหละ
หากินค่ำ
หาบ่มีไผ เพิ่นก็เฒ่าแล้ว มีลูก เพิ่นก็ลูกเพิ่นก็อายุหลายแล้ว เพิ่นได้หาเลี้ยงกัน ลูกเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้หน่อมัน หาพืชหาหยังพอได้รัง
หาหน่อไม้หน่อหางมาขายได้ 10 ได้ 20 กินซื้อกิน กระปุกเขาลูกกิน แนวบ่มีแนวทุกข์แนวยาก ขาดเขิน
มาเด้อแม่เฒ่าเอ้ย จะอยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ คือเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรลูกให้หลานนี่แหละ